จะเอาลิปสติกไปด้วยเพราะว่าเราจะติดเกาะยังไงเราต้องสวยตลอดเวลา
สวยตลอดเวลา
ผู้หญิงครับขอน้ำที่สามของผู้หญิงของผู้หญิง
ของผู้หญิง
บิกินี่ค่ะเครื่องสำอางค่ะ
มือถือครับไม่มีสัญญาณไม่เป็นไรแต่ขอให้เล่นเดี๋ยวเกิมเดี๋ยวเกิม
หมอนข้างก็ติดหมอนข้างป้า
เสื้อผ้าค่ะไม่เปลี่ยนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่สวยโทรศัพท์ค่ะอินเทอร์เน็ตค่ะเพราะว่าถ้ามีโทรศัพท์แล้วไม่มีเน็ตก็จะลงรูปไม่ได้
แว่นกันแดดละกัน
สาวๆนั่งเล่นไปคนเดียวก็ได้ฮะที่เหลืออีกสองอย่างเดี๋ยวค่อยไปทำกัน
ดินสอเขียนคิ้วครับ
เอาภรรยาไป
จอห์นนี่เดฟค่ะ
นางเงือกแล้วกันครับสมมติว่าตัวเองเป็นพระอภัยมณี
เอ็มจะเอาพี่หม่ำจกมกไปค่ะ
ขอเป็นอนันดาแล้วกัน
โด
เอาเป็นผู้หญิงหมดเลยได้ไหมสามคน
ขอสลังเลือกใครไม่ถูกจริงๆเพราะว่าจะเอาคนนู้นไปเดี๋ยวเสียใจ
เออค่ะมา
เอาเอาแม่ไปก็ได้ครับคุณดีคุณดี
สวัสดีค่ะ อุ้ม ลักขณาค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Zign Pattaya ค่ะ กับงานนั่งเล่น on the beach 2014 นะคะ ปาร์ตี้นี้นะคะเป็นปาร์ตี้ที่ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ เพราะว่างานเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของสาวสวยเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ยังมีหนุ่มๆที่หล่อล้ำบึก เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้าง ตามอุ้มมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ณัฐกิจนะครับ เป็น Project Manager ดูแลงานอีเวนต์นี้ครับ
อีเวนต์นี้ค่ะ จุดประสงค์คืออะไรคะ
Johnnie Walker เนี่ยเป็น partner ที่ดีกับทางนั่งเล่น เราอยากจะมีปาร์ตี้สนุกๆ ให้เป็นการตอบแทนให้กับทางลูกค้า
ค่ะงั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่กับผู้จัดงานค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้ยกอบภพใบแย้มนะครับผม
พี่เต้ยสวัสดีค่ะพี่เต้ยค่ะวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็คือเป็นงานประจำปีของพวกเราธีมมันจะเกี่ยวกับ Cash Away ติดเกาะเรามาติดหาดด้วยกัน จุดประสงค์ที่เราจัดงานนี้ก็คือจะคืนกำไรให้ทางลูกค้า ก็ไฮไลท์ของงานอีกอย่างหนึ่งคือเกมชักเขยอ
ค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามกิจกรรมนะคะ ก็เข้าไปใน Facebook นั่งเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นเกมดีกว่านะคะ เห็นที่พี่เขาบอกนะคะว่ามีหลายเกมที่น่าสนใจมาก ไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีเกมอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โซนเล่นเกมนะคะ เกมแรกที่เราจะพาไปเล่นนะคะ นั่นก็คือเกมตกเป็ดนั่นเองค่ะ แค่ชื่อที่ฟังแล้วแบบสยิวกิ้วมากเลยอ่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามันยังไง ตามมาเลยค่ะ นอกจากเกมตกไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เกมขี่ขวดค่ะ ขวดของเราไม่ธรรมดานะคะขวดของเราเนี่ยแรงยิ่งกว่าวัวกระทิงค่ะ อยากจะรู้ว่ามันแรงขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นไปแล้ว <laughs> จากเกมขี่ขวดนะคะ เราก็จะต่อกันที่เกมยิงปืนนั่นเองนะคะ ซึ่งเกมยิงปืนนี้นะคะ ยิงปืนให้ตรงเป้า รับไปเลยค่ะ ของรางวัลนะคะ ตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่กับวง twenty-five hours ค่ะ ขอถามถามหน่อยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่มาวันนี้
ดีใจฮะ รู้สึกเป็นพิเศษอ่ะ ที่ทางนั่งเล่นชวนเรามาร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้มันเหมือนเป็นงานประจำปีของนั่งเล่นนะฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกับ twenty-five hours ที่เวทีค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพของความสนุกของงานนั่งเล่น on the beach สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะติดตาม Night Life เท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปตามได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช hipkingdom ค่ะ และอย่าลืมนะคะ subscribe ที่ HIPKINGDOM YouTube Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของอุ้มก็หมดแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ